Ford นำทัพรถ Ford Generation ใหม่ครบทุกรุ่นจัดแสดงครั้งแรกในไทย ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสาม Ford เตรียมนำทัพรถยนต์รุ่นใหม่ ทั้ง Ford Ranger Generation ใหม่ Ford Everest Generation ใหม่ และ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ มาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสาม นอกจากจะสดใหม่ทั้งคันแล้ว ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและความปลอดภัย ความอเนกประสงค์รอบด้าน ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้อย่างแท้จริง Ford Ranger Generation ใหม่ สุดยอดรถกระบะที่แกร่งที่สุด สมบุกสมบันที่สุด และชาญฉลาดที่สุดในตระกูล Ford Ranger โดดเด่นด้วยดีไซน์โฉมใหม่ที่ดุดันโฉบเฉี่ยว ยกระดับความแข็งแกร่งภายนอก พร้อมความหรูหราสะดวกสบายภายใน อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ครอบคลุมความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือขึ้นไปอีกระดับ เพื่อเป็นรถคู่ใจที่พร้อมเป็นเพื่อนลุยในทุกเส้นทาง สมกับนิยามเกิดมาแกร่งอย่างแท้จริง Ford Everest Generation ใหม่ ได้รับการออกแบบและพัฒนาเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับคนรักการผจญภัยตัวจริง ผสานสมรรถนะอันโดดเด่นพร้อมลุยเข้ากับความสะดวกสบายเหนือระดับได้อย่างลงตัว มาพร้อมโฉมใหม่ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดูล้ำสมัยแข็งแกร่ง ภายในสะดวกสบายเป็นส่วนตัว อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีช่วยการขับขี่และฟีเจอร์อำนวยความสะดวกยิ่งกว่าเคย พร้อมส่งมอบความสนุกในทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน การขับไปทำกิจกรรม งานอดิเรกยามว่าง ไปจนถึงการออกเดินทางผจญภัยเพื่อสัมผัสประสบการณ์ใหม่ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ รถกระบะออฟโรดที่ทรงพลังที่สุดในตระกูล Ranger อัดแน่นด้วยสมรรถนะขั้นสูงสุดเท่าที่ Ford เคยมีมา มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันยิ่งกว่าเคย พร้อมส่งมอบประสบการณ์การขับขี่สุดเร้าใจ พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนทางเรียบในชีวิตประจำวัน หรือเส้นทางออฟโรดสุดหฤโหด ทีนี้มาดูกันที่ Ford Ranger รุ่น Wildtrak ที่ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมและเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ภายในบูธ Ford ที่จำเป็นจะต้องพูดถึงเป็นอย่างยิ่งครับ Ford Ranger Wildtrak สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Diesel เครื่องยนต์ดีเซล EcoBoost สี่สูบแถวเรียงขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร พ่วงโดยเทอร์โบคู่ ทำงานร่วมกันระหว่างเทอร์โบแรงดันสูงและเทอร์โบแรงดันต่ำ ควบคุมด้วยวาล์วบายพาส พละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที พร้อมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และยังมีการปรับจูนเครื่องยนต์จาก สองร้อยสิบสาม แรงม้า ให้เหลือ สองร้อยสิบ แรงม้า แต่ไปเน้นในเรื่องของแรงบิดที่ดีกว่าเดิม อุปกรณ์ภายนอกของ Wildtrak มีไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ และระบบป้องกันไฟแยงตา พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี รูป C-clamp ไฟตัดหมอกและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ระบบปั่นน้ำฝนอัตโนมัติ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบปรับแสง และพับไฟฟ้า ไฟส่องสว่างข้างตัว บันไดข้างและบันไดเหยียบข้างกระบะท้าย sport bar และราวหลังคา พื้นปูกระบะท้ายและช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ และ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ฝาท้ายแบบผ่อนแรง Easy Lift ด้านอุปกรณ์ภายในมีแท่นชาร์จไร้สาย เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง เบาะหนังสังเคราะห์ หน้าจอแสดงผลแบบสัมผัส มัลติทัชขนาด สิบสอง นิ้ว รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเชื่อมต่อบลูทูธและระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync โฟร์ ระบบ Ford Pass Connect เชื่อมต่อ ยู เอส บี สี่ จุด ช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ จำนวน หนึ่ง ช่อง และ สองร้อยสามสิบ โวลต์ จำนวน หนึ่ง ช่อง ลำโพง หก ตำแหน่ง หน้าจอแสดงผลเรือนไมล์แบบสีขนาด แปด นิ้ว กุญแจรีโมทอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา ระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง กระจกมองหลังแบบปรับแสงอัตโนมัติ พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ไฟตกแต่งห้องโดยสาร ส่วนระบบความปลอดภัยของ Wildtrak มีถุงลมนิรภัย เจ็ด จุด ระบบช่วยโทรฉุกเฉิน สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหลัง กล้องมองหลังขณะถอยจอด ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ เบรกมือไฟฟ้า และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ สำหรับราคาของ Ford Ranger Generation ใหม่มีดังนี้ครับ พบกับ Ford Ranger Generation ใหม่ครบทุกรุ่น ได้ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger เมืองทองธานี และงานนี้ Ford ยังจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษทั้งภายในงาน และที่ผู้จำหน่าย Ford ทั่วประเทศ รวมทั้งยังมีการเปิดรับจองผ่านทางช่องทางออนไลน์บนเว็บไซต์ Ford อีกด้วย สำหรับวันนี้ Auto Update by Grand Prix Online ต้องขอลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะครับ และมาติดตามกันว่าครั้งต่อไปเราจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆอะไรต่อไปอีก อย่าลืมติดตามนะครับกับ Auto Update by Grand Prix Online